เสร็จหลังเขาพี่น้อง <laughs> สวัสดียามเช้าครับผม คลิปนี้อยู่ที่บ้านอยู่ที่สวนพี่น้องตื่นมาเกลี่ยข้าวตากข้าวครับ ก็ น่าจะเสร็จหลังเขาแล้วมั้งครับ น่าจะรั้งอันดับท้ายของปีทุกๆปีแหละครับผม <laughs> ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆพี่น้องเนาะ เนี่ยอยู่บ้านอยู่สวนแล้วก็เป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตคือข้าว แล้วก็ บรรยากาศที่ผมจะพาไปก็คือ เมื่อเย็นผมไปลงมองไว้นะครับ ลงมองไว้กะว่าเผื่อได้กับข้าวเช้าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหน ก็อยู่บ้านอยู่สวนอยู่แล้วก็เลย ว่าเดี๋ยวเกลี่ยเสร็จก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปลุ้นกันพี่น้องว่าจะพอได้สักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่าจะยังไงนะเพราะว่าน้ำมันลงเยอะมากครับ ก็มีลุ้นครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยครับผมพี่น้อง นะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเราครับ ผมก็ จริงๆเนาะมันก็เป็นช่วงที่แบบน้ำมันลงเร็วมากครับ ตอนกลางคืนอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมีน้ำค้างลงเยอะก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้มันแดดออกอุ่นนิดนึง ผมก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเกลี่ยข้าวเกลี่ยอะไรก่อนก็ พอดีครับให้ผ่อนร้อนๆมีเหงื่อหน่อยก็ได้ลงไปกู้กันนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ ช่วงน้ำลงครับที่บ้านสวนเด้อครับเด้อดี ก็น้ำลงก็จะประมาณนี้แหละครับ ลงไปเร็วมากถ้าช่วงลงเนี่ย เดี๋ยวเป็นรุ่นกันพี่น้องนะครับ ขอได้จักหน่อยหนึ่งไหมนะครับ นี่ก็ พามาเก็บบรรยากาศพี่น้องถ่ายให้ดูจักหน่อยหนึ่ง มาลุ้นกันนะครับ ตรงนี้แหละเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม พี่น้องเดี๋ยวไปยกจากฝั่งนู้นดีกว่าครับผม สถานีเย็นไข่อีกแล้ว น้ำก็ประมาณสัก ท่วมหัวพี่น้อง โดนงูหรือเปล่า ปลา ใกล้สนามมั้ง เฮ้ย โอ้ หลายตัวแล้วครับ โอ้ โอ้ปลาดุก โอ้ปลาหมอ ปลา แต่อากาศเย็นปลาไม่ค่อยวิ่งพี่น้อง ค่อยว่าย โอ้ อะไรกินจนหมด โอ้ปลาดุกเอ้ยปลาดุกนา ดุกนาพี่น้องดู อะไรกินปลาจนหมด อะไร ปลาดุกโอ้ เกือบสะดุ้งพี่น้อง มันพันต้นบัว โอ้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ปลาดุกนาครับ โอ้ยังเพิ่งตายใหม่ๆพี่น้อง แบบนี้แหละแซ่บ โอ้ได้ปลาดุกนี้รอดตัวแล้วครับผม ปลาดุก3ตัวครับปลาหมอปลาขาว ใส่ได้แค่ครึ่งเดียวพี่น้อง ใส่ได้แค่ครึ่งเดียวครับ หาอยู่หากินบ้านเราพี่น้อง ไม่ได้เน้นมากเน้นไม้ครับแค่ ได้กินแล้วก็ประหยัด นี่พี่น้อง นะครับ นี่ได้ปลาดุก3ตัวครับ ปลาดุก3ตัว ปลาหมอปลาขาว เรียบร้อยดีพี่น้องไม่ต้องซื้อกับข้าวครับ แค่นี้แหละครับผมพี่น้องสวัสดีครับทำอะไรกินแล้วง่ายๆครับ